สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับเพียรนะคะ แนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวเนาะของวันที่สองนะคะ สรุปผลนะคะ หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าหลุดหลุด หลุดไม่เหลือเยื่อใยเลยนะคะ เม็ดเดียวนะคะ หลุดนะคะ พี่น้องจ๋า ต้องขอโทษขออภัยนะคะ แนวทางเรามาไม่มาเลยนะคะสำหรับหก และสามนะคะ พี่น้อง ไปตามต่อกันนะคะ วันนี้ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ วันนี้หลุดจริงๆนะคะ วันนี้ไม่เหลือเยื่อใยเลยนะคะสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะสำหรับพี่น้องที่ตามสูตรเม็ดเดียวเนาะ ก็เพียรก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ไปตามต่อวันใหม่นะคะ พี่น้องจ๋า ก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ มันคือความเสี่ยงเนาะพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไปตามต่อของวันที่สามเนาะพี่น้อง มาแล้วจ้าสมุดใหม่นะคะใส่ใช้ไล่กว่าเดิมเนาะพี่น้อง วันที่ สามเดือนสี่นะคะ ปีหกสี่เนาะ แนวทางนะคะ ฮานอยสามนอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวสายวิ่งสายรูดนะคะ เม็ดเดียวสายรูดนะคะ เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ พี่น้อง ก็น่าจะมองชัดอยู่นะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะ ก็ยังเป็นฮานอยสามนอยอยู่นะคะ เด่นนะคะ เด่นสีนะคะ เม็ดเดียวสายรูดนะคะ วิ่งสามนะคะ เรามาเจาะกันนะคะ เดี๋ยวจะเน้นตัวที่ชอบตัวที่เด่นให้นะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด และสี่เก้านะคะ อย่าลืมตัวกลับนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ลายมือนะคะไม่ใช่ไก่เขียเนาะพี่น้อง แต่ลายมือไม่สวยนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะเดี๋ยวเน้นให้นะคะ ชอบนะคะ ถ้าพี่น้องเห็นต่างก็ไม่ว่ากันนะคะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปในการแจ้งเตือนนะคะ น่าจะมองชัดอยู่เนาะพี่น้องสมุดสมุดเล่มใหม่นะคะใช้ไรกว่าเดิมเนาะเล่มเล็กกระทัดรัด ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องเพียรชาแนลนะคะ สุดท้ายนี้นะคะขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีจ้า